สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติ ริส วิชญพงศ์ หนุ่มหล่อหน้าใสและสุดน่ารัก ประวัติเริ่มแรก ชื่อจริงชื่อวิชญพงศ์ เอี่ยมสะอาด ชื่อเล่นริส โดยริสเกิดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2546 สำหรับบ้านเกิดของริส ริสเกิดและโตที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งจังหวัดภูเก็ตก็เป็นเกาะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย ประวัติการศึกษา ริสก็ศึกษาที่จังหวัดภูเก็ตตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาเป็นระบบออนไลน์สายศิลป์คำนวณค่ะ ริสมีส่วนสูง 184 เซนติเมตร น้ำหนัก 78 กิโลกรัม สำหรับยามว่าง ริสก็ชอบไปดูหนัง และการฟังเพลง นอกจากนี้ ริสก็มีความสามารถในการเล่นกีตาร์ และการร้องเพลงที่เสียงหวานและไพเราะมากค่ะ ในด้านกีฬา ริสก็ชอบการชกมวย โดยริสก็ไปเรียนชกมวย ถึงแม้ว่าจะเจ็บตัว แต่ริสก็พยายามที่จะเรียนชกมวยให้ได้ค่ะ และเป็นสิ่งที่ริสชอบมากๆค่ะ สำหรับอาหารที่ชอบ ริสชอบข้าวมันไก่ สำหรับสีที่ชอบ ริสชอบสีส้ม และสีดำ ประวัติวงการบันเทิง ริส วิชญพงศ์ เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเข้าประกวด Smart Boy 2020 และด้วยความหล่อสูงและน่ารัก ริสก็ได้รับคัดเลือกเป็น 12 คนสุดท้ายของ Smart Boy 2020 ต่อจากนั้นก็มีแมวมองมาเห็นความหล่อและความน่ารักของริส ก็ได้รับโอกาสมาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดของช่อง 7 สี HD สำหรับผลงานการแสดงเรื่องแรกจะเป็นเรื่องพยัคฆ์ยี่เก ซึ่งริสก็บอกว่าเป็นการแสดงที่ยากมาก เพราะว่าริสจะต้องฝึกร้องลิเก ซึ่งต้องใช้เวลาฝึกเป็นเวลาหลายเดือนค่ะ สำหรับผลงานการแสดงเรื่องต่อไป ริสก็คิดว่าจะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้แฟนๆต่างชื่นชมมากยิ่งขึ้นค่ะ ผลงานการแสดง ในปีพ.ศ. 2565 ริสได้เล่นละครเรื่องพยัคฆ์ยี่เก โดยรับบทเป็นบุญเอกอมรินทร์ ในปีพ.ศ. 2566 ริสได้เล่นละครเรื่องแคนสองแผ่นดิน รับบทเป็นระพิน หรือแดนชัย ริสได้เล่นละครเรื่องคุณแม่แก้ขัด รับบทเป็นวรเดช และริสก็ได้ถูกวางตัวให้เล่นละครเรื่องรักร้ายสายลับ